สวัสดีครับผม BRICKGAMER วันนี้เราจะมารีวิวเกมกัน เกมวันนี้ก็คือ Bad Piggie HD จากค่าย Rovio เดี๋ยวนะฮะ เกมนี้มาจากตัวละครมาจากซีรีส์ Angry Bird ใครไม่รู้จักก็งั้นแหละ โอเค เรามาเริ่มกันเลย มีอยู่3โหมดให้เล่นแล้วอีกโหมดหนึ่ง Coming Soon โหมดแรก Groundhog Day จะเดินเรื่องกลายเป็นหมู เรา ควบคุมหมูเอ้ยไม่ใช่ช่วยให้หมูทำให้กลายไปหาเส้นชัยให้ได้โดยการสร้างรถหรืออะไรก็ตาม 2 When Pig Fly คือทำให้หมูบินไปหาเส้นชัย Sandbox Sandbox เป็นที่ให้เก็บไอเทม สร้างอะไรก็ได้ให้เลยเก็บไอเทมให้ได้ โอเคงั้นแรกก่อน คืออันแรกผมก็เล่นได้ไปไกลแล้วครับ แต่ว่าเราจะมาดูด่านแรกไหมโอเคดู intro กัน นี่ พระเจ้าหมูเรือไปเห็นกล้องส่องทางไกลในขณะที่กำลังไปเอาไข่ของนก ส่องแล้วโอ้นกดูจะกินไข่เจ้าโอเคงั้นเดี๋ยวทำแผนที่ให้ โอ้ไอ้นี่เห็นพัดลมกดจื้อแผนที่ขาดกระจุย ไปหมด แผนที่ไปหมดคือภารกิจเดียวเราคือไปเก็บแผนที่มาโอเคไปเก็บแผนที่ ลุยเลย ด่านแรก นี่ด่านแรกแจ่มชะมัด ฟืด โอเค แล้วดูด่านก่อน การในการชนะคือให้หมูซึงที่เช่นเก็บกล่องดาวได้ แล้วก็ห้ามไอ้นี่แกหมายถึงว่าห้ามชนจน ให้มันมีขึ้นอย่างเงี้ยฮะโอเคห้ามชนจนรุนแรงเกินมากเลย นี่ของนี้ให้ก็มีไม้ล้อแล้วก็หมูหนึ่งตัวหมู นี่นี่นี่ นี่นี่โอเคนี่แบบพื้นฐานนะครับแบบสมดุลถ้าคุณไม่อยากคุณอยากรู้ก็กดเข้านี่มีสอนอยู่ หลักการก็คือการใช้ฟิสิกส์แบบง่าย คือของมันจะหล่นตามน้ำหนักถ่วงความถ่วงโลกใช่ไหมฮะ ก็คือให้ของมันหล่นแหละถ้าไม่มีอะไรพยุงนี่ให้มันสมดุลด้วยนะฮะ ถ้าไม่สมดุลมันก็จะล้มปลิ้นปล้อนอย่างนี้แหละโอเคเริ่มกันเลย ไปเลยไอ้หมู ยาฮูไปละไปละไปละลากระเบิดตูมรถดิบได้ สามรอบพ่อเก็บได้ครบโอเคลุยต่อ ฟึด อันนี้ผมทำไว้แล้วโอเคเรามาสร้างกันใหม่ เอาละนะเรามาดูด่านกัน โอเค กล่องหนึ่งมีนี่ TNT ถ้าระเบิดก็ระเบิดตู้เหมือนเมื่อกี้เลยฮะ โอเค เราเดี๋ยวเราจะไหลลงไปข้างล่างด้วยโอ้ข้างล่างก็มี TNT เหมือนกัน เอาละวันนี้เรามาลุยกันเลยเย้ โอเคติดไปด้านนี้อันนี้คือพัดลมนะครับ นี่พัดลมเดี๋ยวเปิดให้ดูพัดลม ถ้าไว้ด้านนี้มันจะเป็นอีกด้านหนึ่งเป็นหลักการอย่างง่าย ผ่านแปรผกผันนั่นเองใครเรียนฟิสิกส์มาก็ต้องรู้เหมือนกัน นี่ถ้าหมูเด้งดึงจะแค่นิดเดียวแต่ถ้าหมูเด้งโดนทีมันก็ตุ้มไปไกลขึ้นโอเคติดล้อซะหน่อย โอเคติดนี่ วิ่งไปเลยไอ้หมู ตูม ว้าวหมูกลิ้ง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  แถมอ๋อที่ผมได้3ดาวเพราะผมเล่นไปแล้วรอบหนึ่งตอนนั้นเราเก็บไปแล้วด้วยถ้าคุณอยากเล่นได้2-3ดาวครบแบบ ธรรมดานะฮะคุณต้องเล่น2รอบเก็บอย่างหนึ่งแล้วค่อยเก็บอีกอย่างหนึ่งโอเคลุยได้ลงไป นี่ อะไรอะไรเนี่ย ไหลจากด้านบนไป นี่หลักการก็คือเราติดไว้2ด้านทำให้เพื่อความสมดุลเพื่อพัดด้านอ๋อการใช้พัดลมไม่ใช่พัดลมตัวสูบนะฮะคือต้องกดย้ำๆ กดใช้หนึ่งครั้งอีกทีด้วยความเพิ่มความเร็วยาว นี่เกลือมไป โอเค ย้อนกลับ กดโลไปเลย ชาวร็อก ไม่เป็นไรเลยรถ โอเคดันออกไปเลยไม่ต้องกลัวกลัวไม่ยั้ง ลุยไม่ยั้งอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีของอะไรมาให้เลยทำไงล่ะก็แค่วางหมูไว้ตามช่องดูว่าหมูช่องไหนถึงเร็วกว่า โอเค โดยการเซลล์ดาวของผม อันนี้ก่อนแล้วกัน เอาใหม่ นี่เหรอ ช่างมาเถอะโอเคลุยดึงดองเดวได้ด้วยได้ด้วยเฮ้ยเบิร์ดอ้าเบาปาก ลอยหมูเหมือนไม่เอ่ยไม่เหมือนช่างมันเพราะตัวแคสเราครับแต่เราควบคุมมันช่วยมันอยู่นะช่างมันเถอะ โอเคได้ไปแล้วดันออกไปเลย โอเคด่านนี้มีพัดลมช่วย คุณอย่าสงสัยว่าทำไมผมปิดในทางนี้เพราะว่าข้างหลังมันมีกล่องดาวอยู่แต่ผมไม่รู้มันว่าเก็บไงแต่ช่างมันเถอะ โอเคเราไม่รีบมากเพราะงั้น เราเล่นแบบรวดเร็วครับเพราะอย่างนั้นเราก็ทำแค่นี้ถึงเราไปด้วย ลุยละ นี่คือวิธีเราคนเร็ว อย่าชึง เว้ยมีตัวที่ด้วย ทุ่ม โอเคดันไป โอเค อู้ ยังกับบันได โอเคด่านนี้คือการไปอย่างรวดเร็ว มันมีของเก็บไหมไม่มีมีแต่ดาวนี่ขี้เกียจเก็บเหมือนกัน โอเคขอห้ามใช้พัดลมแล้วก็ไม่ใช้พัดลมเลยลุยไปอย่างเทพ ไปเลยไอ้หมูเบงเวคัสเกลียใช่ไหมอ้าวลูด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 เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เฮ้ยอย่า จุ๊บถึงด้วย ทมทม โอเคเดี๋ยวด่านนี้เราพอแค่นี้ก่อนเรามาลุยในอีกโหมดหนึ่งกันนะครับ นี่เว้นพิกไฟ โอเคมาดู intro กันก่อน ก็คือว่าเราหลังจากการที่เก็บไอ้นี่แล้วได้แล้วเก็บแผนที่ไว้ครบ ไอ้ตัวโมนี่มันก็จะส่องเห็นโอ้ไข่ บอกว่าเราไม่ใช้แผนที่อีกแล้วเราใช้กล่องใช้เป็นไม้แทนไอ้นี่บอกวาดแผนที่ให้ทุบมันเลยแต่ป้ายทีทีนึงมันเลยบูมคือกล่องในแท้จริงมันเป็น TNT ครับไปเคาะมันมันก็เหลือแค่เศษสิครับ โอเคเราเริ่มด่านแรกอ่ะ นี่ไม้อยู่นี่ ฟุบ โอเคมันก็จะมีแค่2อย่างนะเพราะงั้นแค่นี้ก็ โอเคถ้ากดตัวนี้เป็นการทำให้ลูกโป่งแตกหรือไม่หย่อนลงและกลิ้งไปก็ได้นี่ผมรอไปก่อน โอเคนิดนึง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  อ๋อ นี่มันลื่นมาเลย เย้ฮู หาเสียงหมูมากเลย โอเค โอ้ได้ดีหนึ่งหมายความไงอ๋อด่านพิเศษเพิ่ม ตรง นี้ฮะได้ด่านพิเศษใหม่มา โอเค โอ้ด่านพิเศษมันจะปลดล็อกในพวกแถวหนึ่งอันต้องการ8ดาว คือใน4ด่านนี้ก็ด่านละ3ดาว โอเคด่าน2อ่ะ นี่ติดไม่งี้เพราะมีพัดลมให้มาเราจะช่วยสร้างแรงดันโชก แต่เราเก็บดาวไปแล้วเพราะงั้นเราก็ลุยแหลก ฮิว ทม ชม ได้เดียว ช่างมัน โอเคด่านนี้มีพัดลมให้พัดลมคือออโต้พัดลมกับไอ้นี่มันไม่เหมือนกันนะครับตัวสูบเราคือกดรัวแต่พัดลมมันเป็นออโต้เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องโกงมูลอะไรอีกแล้ว ถึงเส้นชัยทันที ถึง โอเคด่านต่อไป นะครับตอนนี้มีพัดมีมาให้2ตัว โอเคเคลียร์กันให้ดูนี่หมู มีโปรให้3ใบคือกดได้3ครั้งมันจะค่อยๆหย่อนออกมาแต่คุณกดแรงไว้มันก็รีบหย่อนออกมาเลย โอเค ไปเลยหมูน้อยของข้า โอเคไปแล้วเฮ้ยไปสิเฮ้ยอ๋อมีดาวเพราะงั้นเราปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หมูหล่นว้า เส้นชัยโดยไม่สวัสดิภาพ ได้2ดาวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้หรือแล้วแต่คุณจะเล่น โอเคด่านนี้ มีพัดลมให้ ไปเลยไอ้เสือ นี่กูให้แค่นี้แหละไอ้โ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 อ้ โอเคเอามา อ๋อเดี๋ยวไปไกลหน่อยโอเค จุบช่อตึง ไปแล้วหมูกลิ้ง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 เชด ทม ทมทม3ดาว โอเคได้แล้วไป ยากนะนี่นี่ไม่เคยเล่น โอเคอีกดาวอย่างนี้ ดิ่งเส้นชัยภายใน12วิก็พอจะเก็บดาวเดี๋ยวผมมาเก็บทีหลังก็ได้ ครั้งหนึ่งก็อันนี้ติดมัน ติดมัน หมู โอเค โอเค เสร็จแล้วเราก็เริ่มเตรียมตัวไปได้ Let's go ไปเลยหมูน้อย เฮ้ยเฮ้ยพอก่อนพอก่อน สองอันก็พอ อย่าตกไหมเนี่ย เอาติด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปเลยหมู ไปไหนแล้ว หมูหาย หมูหาย เฮ้ย เสียงมาทางนู้น เอาแล้วเลือดลงมาอย่างเท่ เอาละไม่ต้องใช้ลูกโป่งแล้วล่ะ เฮ้ยลอนได้ด้วย glider เรียกเขาเรียก glider โอเค อยู่แค่นี้ก่อนผม โอเค เราไปโหมดที่3กัน เราแค่รีวิว เพราะฉะนั้นเรามาแค่เล่นให้ดู ก็ออกคือถ้าเราเล่นได้ดีๆใช่ไหมฮะ เราก็จะ เก็บของได้ เอาไว้นี่ นี่มีพวกเยอะแยะเลย ฟูเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ โอเค ว่าเราสามารถใช้ของพวกนี้สร้างของสร้างอะไรก็ได้ที่สามารถทำให้เก็บกล่องดาวให้ครบ โอเค นี่คือล้อมอเตอร์เอ้ยล้อพิฆาตแล้วก็ติดมอเตอร์ไปล้อนี่ก็จะปึ๊บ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 ก็เหมือนล้อรถยนต์ โอเค เราติดแค่นี้ ติดกล่องดีกว่า นี่ล้อหน้า นี่คือโคล่า RJ บิ๊กโคล่าก็ไม่ใช่ คือโคล่ามันเพิ่มความเร็วให้รถคุณ และนี่คือโซดา เร็วกว่าโคล่าอีก TNT ด้วยดีกว่า เพื่อความมัน โอเค TNT ระเบิดพุ่งไปได้ไกลกว่าเดิม โอเค bitch สปริงเรียกการชนฮะ พุ่งเลย นะฮะมอเตอร์เดินล้อไป โอเคเพิ่มช่วยพัด ออกรบแล้วตู้ดึง ใช้ อันนี้โซดาไปแล้ว เอารถบิน มา ตายด้านอยู่แค่นี้แล้วมั้ง ไม่ไหวแล้วระเบิดนี่ยังเก็บได้อยู่ แล้วผมเก่ง เสียงอะไร มอเตอร์ไม่หยุดทำงาน ฮ่าฮ่า โอเควันนี้เราจะมากันแค่นี้ โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันแค่นี้รอ coming soon เกมใหม่ผมมันรีวิวมาอีกรอบ โอเคอย่าลืมนะครับเล่น Bad Piggie กันด้วยถึงจะไม่โหลด HD ก็ได้ Bad Piggie มีทั้งใน PC iOS Tablet หรือสมาร์ทโฟนที่สามารถ touch ได้ อย่าลืมนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วย โอเควันนี้ผมลาแล้วครับสวัสดีครับ